ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกัน การใช้งานคีย์บอร์ด Korg O วัน ดับเบิลยู นะครับ โอ วัน ดับเบิลยู เอส เอฟ ดี หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ เป็นตอนที่สองนะครับ หลังจากที่ บอกกล่าวเล่าถึงกัน <laughs> นะครับ ตอนแรกก็แค่เบื้องต้นว่าได้ใช้งานแบบไหนนะครับ Korg O วัน ดับเบิลยู บางทีรุ่นน้อง น้องๆใหม่ๆนะครับ บางคนก็ใช้งานไม่เป็น เพราะว่ารุ่นนี้มันเกือบ สามสิบ ปี เป็น ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับบางทีแต่คุณภาพนี่หายห่วงนะครับ ทนทาน <laughs> ใช้งานดีนะครับ ระบบ touching ระบบเสียง มันอยู่ที่เรามาใช้นะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับ อยากให้ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้การใช้งาน เสียงทุกเสียงนะครับ เราผสมได้ โอ วัน ดับเบิลยู เนี่ยผสมเอาเอาแกนเบอร์โน้นเบอร์นี้มาผสมสามารถผสมกันได้แปดเสียงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกอเกี่ยวกับการผสมเสียง นะครับ ตอนที่สองวันนี้นะครับ โดยกัดคนดนตรีแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ ได้ใช้งานคนที่ใช้ใช้เป็นใช้คล่องกันอยู่ก็ไม่เป็นไร <laughs> สำหรับคนที่ยังใช้ไม่ ไม่รู้เรื่องนะครับ เรื่องอของ Korg O วัน ดับเบิลยู ตรงนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้มาหลายปีก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันกันให้ ในการใช้งานนะครับ ถึงการใช้งานนะครับ การผสมเสียง ของ โอ วัน Korg W เอฟ ดี นะครับ ขออนุญาตนะครับ เพราะว่า <laughs> ใช้มือเดียวในการถ่ายนะครับต้น นะครับวันนี้จะทำให้ดูนะครับเสียง blast เสียง blast นะครับ ต้นฉบับ ต้นฉบับเขาก็จะอยู่ที่เบอร์รู้สึกจะเป็น อ่า สี่สิบนะครับสี่สิบในในในฝ่ายภาค combine นะครับภาค combine เบอร์สี่สิบนะครับ เราจะดึงมาใช้ที่อ่าผมตั้งไว้ที่เบอร์สิบนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวให้ดูการ การที่เราผสมเสียงนะครับ จะเห็นว่าอ่าของ Korg O วัน ดับเบิลยู เนี่ยผสมเสียงกันได้แปดเสียงนะครับ เสียงแต่ละกลุ่มแต่ละละเบอร์นะครับอาจจะกดตรงนี้นะครับแต่ มันจะมีสั่งสั่งงานตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันใต้ใต้จอแล้วก็จะเลื่อนจะเอาอาจะใช้งานปุ่มไหน ปุ่มเสียงหรือว่าปุ่มเบอร์ที่เราเรียกมาใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูเสียง blast นะครับ เสียง blast ในภาคในภาค combine นะครับ กด combine ตรงนี้นะครับ อันนี้โปรแกรม combine combine ก็มีเหมือนที่ผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับ มันจะมีหนึ่งร้อยเสียงนะครับ A B อย่างละร้อย สองร้อย และภาคโปรแกรมมันก็มีอ่า สองร้อย เหมือนกันนะครับ A A หนึ่งร้อย B หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ แล้วก็ combine นี่ก็เหมือนที่บอกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับอ่าเป็นเสียงที่เราเอาไปแต่งวันนี้นะครับ การผสมเสียง เราก็ไปเช็คดูนะครับว่าเราจะใช้เบอร์ไหนมั่งในการผสมตรงนี้นะครับบางทีอ่าเราจะใช้เบอร์ซินหรือว่าซัมเป็ตซัมเป็ตนะครับอ่าเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับ กดที่ข้าง combine edit นะครับ edit edit แล้วเรามาเปิดตรงนี้ดูนะครับอ่าดูกดที่เลขอ่าเลขสองนะครับ แล้วกดตัวนี้ขึ้นบนอ่าเราจะรู้ว่าแท็บที่เราเปิดไว้นะครับอ่าแท็บที่เราเราเปิดไว้ มันจะมีเสียงข้างซ้ายนี่ผมจะตั้งเป็นเสียง string เอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ แค่ผมตั้งไว้แค่ตัวตัวฟานะครับ แต่พอตัวตัว F พอ F sharp เนี่ยผมจะเป็นเสียงของที่ผมผมตั้งไว้แล้วนะครับ เพราะว่าในการใช้งานตรงนี้ผมใช้ตัวเดียวเวลาไปเล่นนะครับ เราก็ต้องเลยตรงนี้ไว้คุม string ข้างฝั่งฝาเราก็ไว้เล่นเสียง brass เสียงออร์แกนเสียงอะไรได้หมดนะครับ เป็นการตั้งค่าเหมือนกันทุกเบอร์นะครับ ตรงนี้ถ้าเราในในภาค combine นะครับแล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็ผมใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ ผมจะตั้งเป็นเสียง string เบอร์สี่สิบสองกับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ มาผสมกันเสียงอีกอันหนึ่งให้มันต่ำอีกอันให้มันสูงแล้วมันจะปรับให้เสียง string ของเราหนานะครับ เวลาคุมคอร์ดนะครับ แล้วก็ห้าหก ห้าหก เป็นเสียงเสียง brass ที่เรามาแต่งนะครับ บางทีเราไม่เราไม่ใส่เสียงก็ได้นะครับ ตรงนี้เราใช้เสียงอะไรก็ได้มาใช้เสียง brass เบอร์ไหนที่เราชอบนะครับ แต่ผมชอบเบอร์เบอร์เนี้ยเบอร์สี่สิบแล้วมามาแต่งนะครับอ่าแล้วเราก็ตั้งอันเนี้ยนะครับให้ให้มันมาดังแค่ไหนนะครับอ่าสมมติสามอ่าเบอร์สามตรงเนี้ยครับเบอร์สามแล้วเราเราดูว่ามันอ่ามันไปไหนอันไหนแค่ไหนอ่าประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดตัวเนี้ยเลื่อนได้นะครับ ในการใช้งานให้เป็น F sharp สามอ่า F sharp สามแต่ F สาม ก็เป็นเสียง string นะครับ ตรงเนี้ยเราตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราให้เป็นตัวล่าง ตัวล่างมันจะจะจากหน้ามาหลัง ตัวบนมันจะจากหลังไปหน้าอ่าแบบนั้นนะครับ เราสามารถตั้งอ่าเล่นเล่นตั้งเสียงได้หลายเสียงในในหกสิบเอ็ดคีย์เราสามารถแบ่งแบ่งหรือว่าเขาเรียกว่าผ่าได้ <laughs> บางคนว่าผ่าได้นะครับ ตรงนี้ออร์แกนตรงโน้นเป็น brass ตรงนี้เป็นเสียงอ่าระนาดอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเขาจะใช้แบบนั้นความจำเป็นบางทีเราไม่ต้องเปลี่ยนเสียงเยอะนะครับ ใช้แบบสั้นๆอะไรแบบนี้นะครับอ่าสองสามสี่นะครับอ่าเนี่ยมันจะเป็นจากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้าเหมือนที่ผมบอกนะครับอ่า ถ้าเราไม่เอาเราก็กดกลับกดกลับให้มาอยู่ที่อ่า เอฟ สาม F sharp สาม อ่านะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้คือเสียงที่เราตั้งไว้ นะครับอ่าเนี่ย เราก็กดลงมาล่างลงมาล่างแล้วก็ เลือกเสียงนะครับ อ่าให้เป็น F sharp สามนะครับตรงนี้ F sharp สาม แล้วก็ ข้างบน อ่าตัวนี้มันจะเป็น อ่า F sharp สามนะครับ มันจะเป็นเสียงผสมกันนะครับแล้วก็เรามาตั้งตั้งค่าก่อนแล้วก็มาเลือก เลือกเสียงว่าเราจะเอาเบอร์ไหนมาผสมนะครับอ่าหนึ่ง แท็บหนึ่งกับสองเราบังคับให้เป็นเสียง เสียง blast นะครับเสียง blast เบอร์เบอร์สี่สิบอ่าผมใช้อยู่ blast นะครับเบอร์สี่สิบข้างล่างนี่เป็นความดังเราสามารถเลื่อนตัวนี้นะครับ มืดไหมไม่รู้นะ <laughs> น่าจะมืดนิดนึงนะครับ อ่าเราจะเลื่อนตัวนี้ขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงแล้วก็ ในการอ่าข้างบนข้างบนก็เป็น อ่าข้างบนก็เป็นเสียงเบอร์เบอร์ของ ของเสียงที่เราเลือกมาข้างล่างก็เป็นอ่า volume นะครับระดับความดังที่เราตั้งไว้นะครับถ้าเราจะเลือกเบอร์เบอร์ที่เราต้องการเราก็เลื่อนขึ้นข้างบนแล้วก็เราจะเลือกเบอร์ไหนมาอ่ามันจะขึ้นชื่อบอกเรานะครับว่าอ่าเป็น blast สองเป็น hard อ่านะครับเป็นอ่า หรือว่าเป็นเสียงต่างๆนะครับที่เราเลือกมาตรงนี้ แต่ผมใช้เบอร์สี่สิบเป็นเสียง blast อ่ามาผสมกับเบอร์หกสิบสอง หกสิบสองมันจะเป็น trumpet อ่าผสม blast อยู่ แล้วเรามาตั้งตั้งได้นะครับมาตั้งตรงเนี้ยอ่าสมมติว่าเหมือนที่ผมตั้งเดิมๆมันจะเป็นเท่ากันเสียงนะครับเท่ากันเท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องมาปรับตรงนี้อ่าหลังจากที่เรา เราก็มากด edit อีกครั้งหนึ่งแล้วมาเลือก มาเลือกตรงเนี้ยในการใช้งานนะครับ อ่าอันนี้ แล้วก็ในการตั้งอ่าผมเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมันจะเป็นตั้งค่าได้ว่าจะให้ลบสิบสองหรือว่าอ่าลบ ลบนะครับไม่เป็นอ่า ลบสิบสอง เพราะว่าถ้าถ้าเกินสิบสามมันจะเพี้ยน <laughs> เราต้องตั้งอ่าเป็นสิบสองลบสิบสองหรือว่าบวกสิบสองหรือว่าเสมอกันนะครับเสียงเราก็ฟังดูว่าจะเอาแบบไหนนะครับเหมือนเสียงสตริงก็เหมือนกันผมผสมนะครับเป็นอ่าสิบสองกับยี่สิบสี่นะครับผสมกันเมื่อกี้สองอ่า สามกับสี่นะครับเป็นสิบสองเพราะว่าผมต้องเล่นตรงนี้ เราไม่ได้เล่นตรงนี้นะครับเราไม่ได้เล่นไม่ ไม่ได้เล่นตรงนี้เพราะฉะนั้นเราเล่นอ่าข้างล่างเสียงมันจะต่ำเพราะฉะนั้นเราต้องบวกขึ้นมาเพราะจะได้ในการคุมเสียงมันจะได้เหมือนกับเราเล่นสองมือข้างบนนะครับใช้สองเสียงผสมกันนะครับอ่าสำหรับสตริงแล้วก็เหมือนเสียง blast เสียง blast ก็เหมือนกันนะครับที่เราตั้งไว้เมื่อกี้พอเราตั้งตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็มาดูว่า เสียงต่ำพอไหมอ่าสมมติ อ่า อันนี้ดำ มันดังไปไหมทุ้มทุ้มมากไปไหมอ่า ถ้าเราว่าอ่า ได้พอได้แล้วเราก็มาเลือกอันนี้อันนี้เสียง อ่าได้ไหม ถ้าถ้าเสียงเราว่าได้เสียงมัน เสียง blast ได้แล้วเราก็มากด save ตรงนี้นะครับเหมือนที่บอกนะครับ กด save ปุ่มนี้นะครับ save มันจะถามเราว่า อ่ามันจะถามว่า yes yes หรือ no นะครับเพราะฉะนั้นอ่าเราก็กดถ้าเรา save ได้แล้วนะครับแต่อันนี้ผม save ไว้แล้วผมไม่ต้อง yes นะครับ ผม no ไว้ no ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะหายนะครับอ่าเป็นการเลือกแบบนี้นะครับผสมเสียงเราสามารถผสมเสียงได้นะครับหลายๆรูปแบบอ่าเหมือนเสียงออร์แกนก็เหมือนกันนะครับเราเราทำแบบเดียวกันไปที่กลุ่มอ่าไปที่ edit edit แล้วก็มาเลือกใน ในภาค combine นะครับในภาค combine ไม่ใช่โปรแกรมนะครับอ่าในภาค combine อย่างเดียวนะครับแล้วเราก็มามาเลือกปุ่มเลขนี่นะครับอ่าเลขศูนย์ เลขศูนย์เลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งมันจะเป็นบวกลบ transpose อ่าประมาณนั้นแต่ transpose รวมมันก็มีนะครับอ่าอันนี้คือ transpose เขาเรียกว่าเป็นการตั้งค่าให้สูงให้ต่ำนะครับอ่าอันที่สองอันเลขสองมันก็เป็นการตั้งตั้งค่าแต่ละแท็บ นะครับแท็บอ่าของแต่ละปุ่มในการบังคับใช้งาน ว่าเราจะเอาอ่าเสียงเนี้ยจะใช้จากจากตรงไหนไปตรงไหน เราสามารถเลือกได้นะครับโดยโดยการใช้ value ตรงนี้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็ในการตั้งค่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวตัวล่างตัวบนเราสามารถเลื่อนได้เราจะตั้งจากจากหน้ามาหลังหรือจากหลังไปหน้าอ่าตรงนี้เราก็ตั้งได้นะครับถ้าเราได้แล้วเสียงอะไรเราชอบ smooth ดีแล้วเราก็ save เหมือนเดิมนะครับในการใช้งานมันก็มีไม่ไม่เยอะนะครับตรงนี้ถ้าเราได้ได้แล้วก็โอเคนะครับตรงนี้เราก็ save ไว้นะครับเป็นเสียง blast ที่เราต้องการนะครับ อ่า อ่านะครับ เสียงออร์แกนก็เหมือนกันนะครับเสียงออร์แกนบางทีเราอ่าเราชอบเบอร์โน้นเบอร์นี้เราก็หามาจากจากอ่าในโปรแกรมนะครับในโปรแกรมว่าเสียงเบอร์นี้อยู่อยู่เลขอะไรเราก็จำไว้นะครับแล้วเรามาเรียกมาเรียกใช้ที่ที่ในในแปด แปดกรุ๊ปตรงเนี้ยนะครับเรามาเรียกเรียกใช้เอาเอง เราจะดึงมาแต่ต้องเราต้องดูว่าอ่าถ้าบางทีไม่มีเสียงเราก็ต้องต้องมาเช็คอ่ามาเช็คตรงเนี้ยมาเช็คที่เลขสองนี่แหละว่ามันมันมีแท็บเลื่อนอยู่ไหมอ่าบางทีก็ แท็บมันไม่มีมันไม่มีเสียงนะครับเป็นการอ่าเดี๋ยวเป็นการเปิดเสียงที่เราเราเปิดตรงเนี้ยนะครับอ่าเป็นการเปิดเสียงถ้าถ้ามันมันว่างๆแสดงว่ามันไม่ดังนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง เราต้องเปิดต้องเนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้คือเสียงแต่ค่อยตั้งเราอ่าจากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้าแล้วแต่เราเลือกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คตรงนี้ด้วยว่าทำไมมันไม่มีเสียงบางทีนะครับตรงนี้ก็เป็นต้นเหตุหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นการใช้งานออร์แกนก็เหมือนกันเป็นการผสมเหมือนกับ blast นั่นแหละ เราจะตั้งเป็นเสียงออร์แกนอะไรก็ได้นะครับ มี วาย ซี มีอ่าและแต่เราเราตั้งตามที่เราชอบนะครับ มันจะมีผสมมีหลายเบอร์นะครับ มีเบอร์ยี่สิบอ่ากว่ากว่า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หกสิบเอ็ด A B เจ็ดสิบเอ็ด แบบเนี้ยเราค่อยมาผสม ผสมมันจะเป็นออร์แกนที่มีเสียงแบบ อ่าเราผสมเป็น จี ที เอ็กซ์ เป็นอะไรนะครับ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่าค่อยเรียนรู้กันไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นการ transpose บางคนว่าเล่น อ่าเล่นเพลงบางทีบางทีเพลงอ่าเราเล่นคนละคีย์กันนะครับ เราเล่นแกะแกะมาเป็นอ่า A minor แต่บางทีคนอื่นก็แกะเป็น B flat minor มาอ่านะครับ เราก็มา transpose ตรงนี้ได้นะครับ ไปที่ Global กด Global ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่หน้าจอ เราก็กดปุ่มข้างล่างจอนะครับ เป็นการสั่งงาน แล้วเราก็เลื่อนขึ้นบนลงล่างได้นะครับ ตรงนี้เป็นการ transpose นะครับ เป็นบวก บวกหรือลบอ่านะครับ บวกลบหนึ่งลบสองลบสามแล้วแต่เราเรามามาตั้งตั้งค่าที่คีย์นะครับ ตรงนี้แล้วก็สมมติว่าเราเราลบสองหรือว่า นะครับ เราลบสองถ้าเราลบสองแล้วก็เราก็ไม่ต้อง save นะครับ เราเราสามารถเล่นได้ทั้ง combine ทั้งโปรแกรมนะครับ ตรงนี้อ่ามันจะมันจะจะ transpose หมดทั้งแผง มันไม่ได้เป็นตัวเป็นเป็น octave เดียวนะครับ มันทั้งแผง เราสามารถเล่นได้ทั้งเพลงเลย โดยที่ในโปรแกรมเราสามารถอ่าเล่นเป็นเสียงเปียโนก็ได้อ่าไปเล่นเสียงโซโล่ก็เป็นคีย์ที่เรา transpose ไว้เมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ามันก็ดีดีกว่าดีกว่า บางทีดีกว่ารุ่นอื่น <laughs> ในการใช้งานเราเราสะดวกบางทีเราเราเล่นได้เสียงเดียว พอเรา transpose ไปอ่ามันก็เป็นอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นของวันเราก็ ถ้าเราไม่ save มันก็จะอยู่ พอปิดเครื่องมันก็กลับไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่าเราอย่าลืม ถ้าเรา transpose แล้วเราต้องกดกลับนะครับ มากดที่ global ตรงนี้นะครับ กดกลับบางทีพอเราเล่นเราลืมไปเล่นเพลงต่อไปแล้วมันจะเพี้ยนไม่เหมือนชาวบ้านก็ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องอ่าต้องเช็คความรอบคอบในการใช้งานตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่า มีอะไรก็ถามกันได้นะครับอ่าผมว่าก็เสียงมันก็ ดี โอ วัน ดับเบิลยู เอฟ บี ตัวนี้นะครับ ถึงว่ามันจะอายุนานแล้วนะครับ แต่ก็ คุณภาพยัง คับแก้วอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันอยู่ที่ เราใช้งานแบบไหนได้คล่องนะครับ ในการใช้งานได้คล่อง เราสามารถเลื่อนแต่ละเบอร์ที่เราใช้งานไปไปไว้ใกล้ๆกัน แล้วเราก็ค่อยเลื่อนกับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตัว value เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตรงเนี้ยในการใช้งานของเรามันจะคล่องขึ้นในการนะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ในการใช้งานเบื้องต้น วันนี้อาจจะแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวจะปรับปรุงคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้พัฒนาขึ้นนะครับ ได้ดูกันชัดๆเข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ มีอะไรก็ถามกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ตรงนั้นก็เราไปถามมาแล้วก็จะบอกให้นะครับ ไม่ใช่เก่งอะไรมากมาย <laughs> แต่ก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้ในการใช้งานของ โอ วัน ดับเบิลยู เอส ดี เอฟ ดี นะครับ ตัวนี้ผมว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็ไม่จุกจิกไม่ค่อยมีปัญหาใช้งานนะครับ บางคนไปเล่นรุ่นใหม่ๆบางทีเจอฝนเจอน้ำค้างอะไรมันก็ มีปัญหาเยอะนะครับ แต่ตัวนี้ก็ มัน ได้ดีใช้ได้ดี <laughs> นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องฟงเรื่องไฟอะไรมันก็นะ นักดนตรีคีย์บอร์ดนี่ ปัญหาก็คือเรื่องไฟเรื่องสภาพอากาศบางทีมันก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ผมว่าไม่ไม่ไม่มีปัญหาที่เล่นอยู่นะครับ ก็หลายปีเลยใช้ตัวนี้กันอยู่นะครับ มันจะเสียง เสียงก็ดีเราตามที่ได้แต่อาจจะต้องซื้อสักตัวหนึ่งเพิ่มนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ๆ มันจะมีแซมเสียงเหมือนจริง เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็เป็นการใช้งานร่วมกันได้นะครับ เสียงก็โอเคได้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนกันแล้วกันในการติดตามนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ มีอยากถามอะไรก็ ถามกันได้นะครับ จะบอกให้เท่าที่ มีความรู้มานะครับ ขอบคุณทุกคนในการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ